สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยนะคะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละค่ะ ก็จะไปเที่ยวสวนอินทผลัมแล้วก็จะเราก็มาธุระนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปแวะพี่สาวไปด้วยกันเลยค่ะ
ไล่ท่วมซ้ำ
มานี่มานี่น้ำโชคน้ำโชค
ไป
วิดีโอ
หมาไปตาหักดีแท้
สามคน
วันนี้มาเยี่ยมพี่อ้อยนี่ถึงบ้านแล้วพี่อ้อยคนสวย
สามคน มามามา
ครูอ้อยคนสวยเอ้ยบักลา
มันโดดไปดิ
ดีใจเอ้ยมานี่มานี่มานี่มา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 อุ้ยอุ้ยดีใจดีใจเอาไปหนีไทยให้แม่กับพี่อ้อยแน่นี่นี่มาเจอแล้ว
มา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  เจอแล้วตัวจริงเป็นๆนี่
นี่ หุ่นแอลน้อยๆนี่ <laughs> ออกกำลังกายดีเอ้ยน้องนำโชคโอเค
คุณโจกกันดีดี
ครัวคนดี
มาแต่เช้า
เช้านี้จะแกงอะไรจ๊ะ
ต้มไก่ต้มไก่
บอกหน่อยได้ไหม
วันนี้จะต้มไก่ให้น้องถา
เย็นนี้จะไปกินด้วย
ให้น้องถากินต้มไก่ให้น้องถากินวันนี้น้องถามาเยี่ยมถึงบ้านเลยโอ้ดีใจมากเลย
<laughs> นี่เอออันนี้ <laughs> อันนี้พี่ชายไปรัดยุใสบุนี่บ่เห็นกัน
ปูน
โอ้ยใส่เสียไล่พนะจะมาน้องฮอดอันนี้แล้ว
ผมยัง
แม่นเอา
พี่อ้อยสิเฮ็ดลาบมาหน่อยสู้กิน
นั่นน่ะที่ลาบมาหน่อยจริง
ได้กินลาบมาหน่อยเลย
ๆว้ายแซ่บที่ยังนี่เด้อเขาต้มปลาข้าวเขาก็ต้มไปแล้ว
นี่ หากินยากเด้นี่อยู่บ้านบ่มี
สองสองถุงเลยนี่
อุ้ยบ่ต้องเอาหลายปานนั้น
เอาถุงเดียวให้ถุงเดียวก็พอ
เอาเฮาสิเฮ็ดเบิดนี้เลยติพี่อ้อยมันสิบ่แข็งโพดติ
โอ้แขนอยู่ได้แบ่งเอา
ไปอยู่
ขอแหน่พี่เทียนคือว่ามาฝาก
นี่เด็กก็แบ่งเอานี่ก็แบ่งเอาเออนี่เหรอจะแบ่งเอาไปนี่ขั้น
นี่เด้ขอจักสามสี่ใบ
แบ่งกันเลยตัว
แล้วก็เจ้าก็แบ่งเครื่องเอาแหม่
แบ่งเอาอะไร
ที่กินบ่เบิดดอก
โอ้กินบ่เบิดมันหลาย
ขั้นหน่อยๆนึงก็หลายคือหยังเนี่ย
มันสิแข็งถ้าเฮาเอาหลายมันสิแข็งโพด
เอาซ้ำนี่อันนี้เจ้าก็เอาไปอันทงนั่นข่อยก็เจียวไว้ให้ลูก
พอแล้ว
อืมแบ่ง
ลูกสาวข่อยก็กินดีดี
มันหลายหลากหลายดิ
นี่เดี๋ยวพาไปคั้นเคลียร์หมาน้อย
กินน้องมินก็กินดีดี ย่ำแม่คันเนี่ยมันกินดีดี
แม่น
แล้วก็ใส่ปุนโอ้ยน้องเหมียวชื่ออะไร
ไม่ว่ามีก็ได้มันหลายอยู่
น้องมีมี่
น้องมี่ใส่ทั้งใดพี่อ้อย
มีมี่มาเนี่ยโอ้ยมีมี่มา โอ้ยตายเลย
ไปคั้นทั้งใด
เก็บรอยเลย
นี่เลยเอามาล่ามนี่
โอ้
เอาพ่อ
สิมากินลาบหมาหน่อย
มื่อนี้มื่อนี้พี่อ้อยเลี้ยงลาบหมาหน่อยว่า
<laughs>
หมูหมูเขาสิว่าปู
เลี้ยงลาบหมาหน่อยกับต้มไก่บ้าน
กับต้มไก่บ้านมันน้ำไอเทียนเด้อไอเทียนต้มไก่บ้านคั่วมาตั้งแต่บ้านสารคามคุณน่ะ
อืม โอ้ยพี่เทียนเอามาติ
เออ
ปาดโถบ่ได้
ตั้งใจว่าเอามาให้น้องถาต้มสู้น้องถากินคักๆเลยนะ
พักนี่
ขอบคุณค่ะไปถ่ายเอาลุงน้ำเนี่ยถ่ายเอาลุงไทย
ถามถามเพื่อนอยู่ว่าสิพ่อว่าดิจะกู
โอเค อ่า
ผมเลยเอาขาตัว
ไม้ขีดนะ
นี่อันนี้คือเครือหมาน้อย
นั้นกิน เอามาสองตัว
เมื่อนี้สิกินลาบหมาน้อย
เพื่อหมาน้อยนะ นั่นเราลาบหมาน้อยแซ่บๆเลย
เอามาจากสารคามพี่เทียนเอามาฝากอยู่บ้านพี่อ้อย
มามาผู้ใดอยากมากินหมก
เมนู
บ่บ่บ่มีแต่ว่าในในป่าคืออาจจะมีอยู่
ติ ออกมาแตะโดนละติออกมาแตะเช้าพุ่นติ
โอ้จะ ห้าโมง
มาตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
สงสัยพี่เทียนไปถ่าตอนนั้น
โมง บ่ได้สวนกันเลยมา
ว้ายพี่เทียนบอกว่าพี่ถ่าอยู่ปากทางเด้อจนมาฮอดพี่แล้ว
โอ้ยเรื่องว่าสวนกันอยู่
แม่นแสดงว่า
เบิ่งวัวมัน
สวนกัน
อืมสวนกัน
ปากปากทางเป็นข่อยว่าเอาไอ้ทางไอ้ทางมาฮอดพี่แล้วข่อยว่าเอาเจ้าบ่เห็นกันสิบ่พะนะ
ลูกชายว่าเนี่ยมองอันเพิ่นก็ส่งมามันอยู่แถวนี้ละแม่ว่าซั่นก็เลยหยุดอยู่แถวนั้น
บ่บ่ วันนี้วันนี้ว่ามันนี่จักกันจะโดนแล้ววันนี้มันดึงแล้วนะ
เออ
เดิน เดินบ่มูที่ก็มันก็สิผิดไปอีกไกลกันโพดนะ แต่เพื่อนตลอดแล้วเรากับเพื่อนเรื่อง
ซิมมันกันน่ะมันเป็นจังได
ชิมมั้ยครับ
ซิมมันกันน่ะ
เป็นน้องเป็นหยังก็บ่ได้อีก
โอ้รสชาติคือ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 แต่ว่าแต่ว่ากินจางหรือกินเข้มผู้กินน่ะ
แต่เพื่อนใหม่
อันนี้อันนี้กินจางนี่บ่กินเข้มเลยเติมมาเด้อ
บ่ได้นอนเงิน
อันนี้ลาบหมาน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่กำลังแข็น
นั่นล่ะ
นี่ลาบหมาน้อย ใส่พริกสามเม็ด
เดี๋ยวให้มันให้มันแข็งก่อน
ต้องเอาห้างพร้อมเดี๋ยวมันหนุนส่งมาให้
เอาให้มันเจ้าหน่อยก่อน
อืมอืมนี่ อันนี้คือ ลาบหมาน้อย
โอ้ลาบหมาน้อยนะคะเนี่ย
มันคือตัว
ลาบหมาน้อยเด้อมาเด้อบ่ได้อยากกิน
ว้า
อร่อยมาก
หากินยากเดะนี่เดี๋ยวสิเอาไปปลูกอยู่
เอ้ย
ซื้อไปปลูกอยู่
มานี่ตะกี้
ต้องมาห้า
เอาผู้ชอบขยายนี่นี่
อันนี้ผู้ใดนี่
หืม
ผู้ใดนี่
อืม
แฟนติ
อืม
ป๊าดคือหล่อแท้
เนี่ยร้านนี้ก่อน
ดูฮะดู
เอาพี่เทียนมาออกกำลังกายเอาโยกเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึงเด้งดึง
<laughs> ไปพี่อ้อย